นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เทคโนโลยีติดรถในปัจจุบันมีอะไรบ้าง นับวันเทคโนโลยีรถยนต์ยิ่งพัฒนาเดินหน้าไปเรื่อยๆ ใครจะไปคิดว่าเทคโนโลยีบางอย่าง ซึ่งในช่วงเริ่มแรก เรามองเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆและไม่จำเป็น ที่สำคัญเป็นออปชันที่แพงแสนแพง กลับกลายเป็นสิ่งที่คนใช้รถจะขาดไม่ได้ในยุคปัจจุบัน ซึ่งได้เอาเทคโนโลยีที่ว่านี้มีอะไรบ้าง วันนี้ Car of Know ของเราได้นำข้อมูลมาฝากครับ กระจกไฟฟ้า หากย้อนกลับไปในยุคก่อนๆ จะพบกับการเปิดกระจกแต่ละครั้งที่จะต้องใช้พลังจากแขนและมือด้านขวา พาเมื่อยกันตามๆกัน การเปิดกระจกแต่ละครั้งเล่นเอากล้ามขึ้นกันเลยทีเดียว ก่อนที่ปัจจุบันกระจกไฟฟ้าแทบกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ออกจากโรงงาน โดยในยุค1ปีแรกที่กระจกไฟฟ้าเข้ามาเป็นออปชั่นสำหรับรถสายพานการผลิตในบ้านเราต้องยอมรับว่ายังมีความไม่เสถียร บางคันใช้ไปได้ไม่ถึง3ปี กระจกไฟฟ้าเสียก็มีให้เห็น แต่ในปัจจุบันมันคืออุปกรณ์ที่มาพร้อมกับตัวรถ ที่เชื่อแน่ว่าหากคุณใช้รถในยุคนี้ ย้อนกลับไปขับรถเวอร์ชั่น 20 ปีก่อน เชื่อแน่ว่าทำอะไรไม่ถูกแน่นอน หากคุณต้องขับรถที่เป็นกระจกหมุนมือ ผ่านด้านทางด่วน หรือรับบัตรก่อนเข้าห้างสรรพสินค้า แบตเตอรี่แห้ง ในสมัยที่ผ่านมา เรามักจะเห็นการเปิดกระโปรงหน้าเติมน้ำกลั่นไปที่แบตเตอรี่ในทุกเช้าก่อนออกรถ ทว่าในยุคปัจจุบันนี้ พฤติกรรมดังกล่าวแทบจะหายไปจากสารระบบการดูแลรักษารถ เพราะคนส่วนใหญ่ซื้อรถมาใช้ ใช้และใช้อย่างเดียว และในยุคปัจจุบันแบตเตอรี่ในรถส่วนใหญ่เป็นแบตเตอรี่แห้ง ที่ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นบ่อยๆ เหมือนกับแบตเตอรี่ในยุคก่อน ฉะนั้นแบตเตอรี่แบบแห้งถือเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ทำให้คนใช้รถในยุคนี้ วางใจไม่ต้องเติมน้ำกลั่นเป็นเวลาหลายๆเดือน และเชื่อแน่นอนว่าร้อยทั้งร้อยไม่อยากให้กลับไปใช้แบตเตอรี่ชนิดที่ต้องคอยเติมน้ำกลั่นอยู่อีกครั้งแน่นอน เซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลัง คนที่ใช้รถที่อายุ 35 ปีขึ้นไป ย่อมต้องเคยผ่านอุปสรรคการถอยหลังด้วยความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆ จากการกะระยะด้วยตัวเองและมองกระจกหลัง ทว่านับจากเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังแล้ว เปิดตัวครั้งแรกในปี 2002 เทคโนโลยีชิ้นนี้คือสิ่งที่ทำให้คนขับรถเคยตัว โดยหากใครที่เคยใช้รถที่ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยและกล้องมองหลัง และหันมาใช้รถที่ติดระบบเหล่านี้จนเคยชิน และในวันหนึ่งจะต้องกลับไปขับรถที่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยแล้วก็ ฟันธงได้เลยว่า คุณจะมีความไม่มั่นใจในการกะระยะเลย เนื่องจากกล้องและเซ็นเซอร์มันช่วยคุณเอาไว้จนเคยตัวนั่นเอง กุญแจระบบ Keyless จากยุคที่รถยนต์ทุกคันต้องใช้กุญแจเสียบ เพื่อเปิดประตูและสตาร์ทเครื่อง รวมไปถึงการไขฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง มาในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีเรื่องกุญแจนั้นพัฒนาไปไกลมากจริงๆ โดยเฉพาะระบบ Keyless ที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กุญแจทั้งการสตาร์ท ทั้งการกดรีโมทเพื่อเปิดรถ เนื่องจาก Keyless ในรถรุ่นใหม่ๆ เพียงแค่คุณพกมันไว้ในกระเป๋า แล้วใช้มือสัมผัสไปที่ที่จับประตู เซ็นทรัลล็อกก็จะทำการเปิดประตูอัตโนมัติ มันสะดวกมากมายกับคนที่ถือของพะรุงพะรัง และต้องรีบขึ้นรถ คุณไม่ต้องที่จะละมือไปล้วงกระเป๋าเพื่อหากุญแจหรือรีโมทอีกต่อไป นี่คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกให้กับคนใช้รถยุคนี้จริงๆ ระบบเบรก ABS นี่คือเทคโนโลยีเรื่องความปลอดภัย ซึ่งในความจริงเราอาจไม่ได้ใช้มันเลยก็ได้ หรือบางคนเคยสัมผัสกับระบบแบบนี้แต่ไม่รู้ว่ามันคือระบบเบรก ABS ที่ช่วยให้ล้อรถของคุณไม่ล็อกจนควบคุมทิศทางไม่ได้ ในขณะที่เบรกแบบกระทันหันหรือประสบอุบัติเหตุ โดยในยุคก่อนนี้ระบบเบรก ABS ถือเป็นเพียงออปชั่นของรถที่เพิ่มขึ้นมา แต่ในรถรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันล้วนมีการติดตั้งระบบนี้เป็นมาตรฐานจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อย แน่นอนว่า ความรู้สึกของคนใช้รถหากมีระบบนี้ติดตั้งกับรถของเรา มันจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยในชีวิตเพิ่มมากขึ้น แม้ว่าสุดท้ายแล้วเราอาจจะไม่ได้ใช้มันก็ตาม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ